สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินตำขนมจีนนำกันนะคะ นี่ มีผักสลัดด้วยนะคะ วันนี้มีผักจ้า
บ่อยหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าชอบด้วยนะคะ ที่ได้กิน กินได้ทุกวัน กินได้แบบไม่ต้องเบื่อค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบก็คงกินไม่ไหวนะคะ พี่ๆค่ะ ที่กิน ให้รางวัลตัวเองก็ว่าได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาทักทายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรก็กินไปขอแค่อิ่มพอ อิ่มแล้วก็นอนตื่นมาหาใหม่นะจ๊ะ เป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆได้ไม่เบื่อนะคะ พี่ๆ กินได้จ้า ช่วงนี้ก็จะเจอคลิปกินบ่อยนะคะ พี่ๆค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ว่างนะคะ ก็หันหน้ามาทำคลิป ตั้งใจทำคลิปให้เยอะขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มีคลิปลงนั่นแหละค่ะ ก็คือขนมจีนเป็นหลักเลยค่ะ หรือไม่ก็มาม่านะคะ พี่ๆค่ะ ก็จะเจอกันบ่อยๆ ไปเลย ก็ทนๆฟังไปหน่อยนะคะ พี่ๆ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมเสียงไม่เพราะเสียงนี้ค่ะ ก็คือไม่รู้จะกินอะไร
อร่อย
กินด้วยกันนะคะพี่ๆ กินตำขนมจีนบ่อยหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าชอบด้วยนะคะ ที่ได้กิน กินได้ทุกวัน กินได้แบบไม่ต้องเบื่อค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบก็คงกินไม่ไหวนะคะ พี่ๆค่ะ ไปซื้อของใช้ ซื้อของกินนะคะ พอเห็นกุ้งเห็นปลาหมึกแล้วก็เลยซื้อมาตำด้วยเลยจ้า ก็คือนานๆจ้า ช่วงนี้ก็จะเจอคลิปกินบ่อยนะคะ พี่ๆค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ว่างนะคะ ก็หันหน้ามาทำคลิป ตั้งใจทำคลิปให้เยอะขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มีคลิปลง อาจจะไม่ได้ดูแบบหวือหวานะคะ มีแต่บ้านๆ คลิปก็อาหารเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมานะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนเลย ทำแต่งาน เราไม่มีเวลาไปไหนมาไหนนะคะ พี่ๆค่ะ ก็คือได้กินแต่บ้านๆเดิมๆซ้ำๆนี่แหละ เป็นคนไม่หวือหวานะคะ เรียบง่ายสไตล์เรานี่แหละ ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว ถ้าไม่ใช่ขนมจีนกับมาม่า มีอยู่สองอย่างจ้า งบประมาณเราน้อยด้วยมั้ง ก็เลยกินได้แค่นี้ ปลายเดือนก็จะประมาณนี้นะคะ ตั้งใจทำคลิปไปสักพักก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาไลฟ์ใหม่นะคะ พี่ๆ ก็จะได้เห็นคลิปกินบ่อยๆนะคะ พี่ๆค่ะ ตอนแรกว่าจะกินไปของจ้า เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็คือกะว่าจะไม่ไลฟ์ จะความเพลิดเพลินนะคะ ก็คือกินทุกวันแหละอาหารหลักของเรา ไม่ก็แกงหน่อมงหน่อไม้นะคะ พี่ๆ เราเป็นคนไม่ได้ไปไหนนะคะ คลิปเราทุกคนที่แวะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แต่ก่อนไม่ได้ทำคลิปก็กินแบบนี้บ่อยนะคะ แต่ว่าทำคลิปก็คือมาถ่ายให้พี่ๆดูจ้า พี่ๆ ไหนๆก็ทำคลิปแล้วก็ถ่ายให้พี่ดูด้วย เพื่ออะไรก็กินไปขอแค่อิ่มพอ อิ่มแล้วก็นอนตื่นมาหาใหม่นะจ๊ะ เป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆได้ไม่เบื่อนะคะพี่ๆ กินได้ขออภัยเด้อ ก็ทนๆฟังไปหน่อยนะคะพี่ๆ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมเสียงไม่เพราะเสียงนี้ค่ะ ก็คือไม่รู้จะกินอะไรจ้าพี่ๆ ก็คืออร่อยค่ะ แซ่บเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินตำขนมจีนนำกันนะคะ นี่ มีผักสลัดด้วยนะคะ วันนี้มีผักจ้า อร่อย
กินด้วยกันนะคะพี่ๆ กินตำขนมจีน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินตำขนมจีนนำกันนะคะ นี่ มีผักสลัดด้วยนะคะ วันนี้มีผักจ้า
ทุกวี่ทุกวันเลยตำขนมจีนนี่ อย่างพักก็แค่วันสองวันก็วนกลับมากินอีกค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ ถึงกินได้ทุกวัน อาจจะเป็นเพราะเราคุยไปนะคะ เพื่อแบบให้ดูน่ากินกว่านี้อะ แต่พอมาดูคลิปแล้วอะ ก็คือกินอย่างเดียวเลยจ้า กินจนไม่มีคำพูดในที่กิน ให้รางวัลตัวเองก็ว่าได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาทักทายด้วยนะคะ คุณชอบกินหรือว่าคุ้นเคยก็ได้มั้งคะ ถ้าอย่างอื่นเราก็กินได้แป๊บๆ แล้วก็ไม่กินอีกเลยค่ะพี่ๆ แต่ถ้าเป็นขนมจีนโอ้โห กินได้ทุกวี่ทุกวันเลย เห็นของกินที่เราอยากนะคะ เราก็เลยแอบซื้อมากินด้วยค่ะ นิดๆหน่อยๆ นานๆจ้าพี่ๆ ก็คืออร่อยค่ะ แซ่บเหมือนเดิมนะคะ จ้าพี่ๆ ก็คืออร่อยค่ะ แซ่บเหมือนเดิมนะคะจ้า เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็คือกะว่าจะไม่ไลฟ์ จะการเลี้ยงลูกมีอยู่สองอย่างค่ะ ไปเที่ยวนี่ก็คือน้อยมาก เนื่องจากนั่นแหละค่ะ ก็คือขนมจีนเป็นหลักเลยค่ะ หรือไม่ก็มาม่านะคะ พี่ๆค่ะ ก็จะเจอกันบ่อยๆ อะไรก็กินไปขอแค่อิ่มพอ อิ่มแล้วก็นอนตื่นมาหาใหม่นะจ๊ะ เป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆได้ไม่เบื่อนะคะ พี่ๆ กินได้ความเพลิดเพลินนะคะ ก็คือกินทุกวันแหละอาหารหลักของเรา ไม่ก็แกงหน่อมงหน่อไม้นะคะ พี่ๆ เราเป็นคนไม่ได้ไปไหนนะคะ คลิปเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินตำขนมจีนนำกันนะคะ นี่ มีผักสลัดด้วยนะคะ วันนี้มีผักจ้า
ความเพลิดเพลินนะคะ ก็คือกินทุกวันแหละอาหารหลักของเรา ไม่ก็แกงหน่อมงหน่อไม้นะคะ พี่ๆ เราเป็นคนไม่ได้ไปไหนนะคะ คลิปเราทุกคนที่แวะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปเลยอะ เห็นแต่กิน เห็นแต่ซวบใส่ซวบใส่นะคะ ก็เลยปิดเสียงนะคะ แล้วก็มานั่งพากย์เสียงเอานะจ๊ะพี่ๆค่ะ เสียงพากย์ก็อาจจะไม่เพราะเท่าไหร่นะคะ แต่ขอพี่ๆ เดี๋ยวต้นเดือนค่อยว่ากันใหม่นะคะ แต่ถ้าต้นเดือนก็จะเห็นนะคะว่าทำคลิปไปนู่นไปนี่นะคะ ไปก็คือไม่ได้ไกลไหนหรอกค่ะพี่ๆค่ะ แมคโครจ้า การเลี้ยงลูกมีอยู่สองอย่างค่ะ ไปเที่ยวนี่ก็คือน้อยมาก เนื่องจากได้ทุกวี่ทุกวันเลยตำขนมจีน อย่างพักก็แค่วันสองวันก็วนกลับมากินอีกค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ ถึงกินได้ทุกวัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราชินจ้า ช่วงนี้ก็จะเจอคลิปกินบ่อยนะคะ พี่ๆค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ว่างนะคะ ก็หันหน้ามาทำคลิป ตั้งใจทำคลิปให้เยอะขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มีคลิปลง การเลี้ยงลูกมีอยู่สองอย่างค่ะ ไปเที่ยวนี่ก็คือน้อยมาก เนื่องจากทุกคนที่แวะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นั่นแหละค่ะ ก็คือขนมจีนเป็นหลักเลยค่ะ หรือไม่ก็มาม่านะคะ พี่ๆค่ะ ก็จะเจอกันบ่อยๆ ขออภัยเด้อ ก็ทนๆฟังไปหน่อยนะคะ พี่ๆ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมเสียงไม่เพราะเสียงนี้ค่ะ ก็คือไม่รู้จะกินอะไรบ่อยหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าชอบด้วยนะคะ ที่ได้กินได้ทุกวัน กินได้แบบไม่ต้องเบื่อค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบก็คงกินไม่ไหวนะคะ พี่ๆค่ะ ชอบกินหรือว่าคุ้นเคยก็ได้มั้งคะ ถ้าอย่างอื่นเราก็กินได้แป๊บๆ แล้วก็ไม่กินอีกเลยค่ะพี่ๆ แต่ถ้าเป็นขนมจีน โอ้โห กินได้ทุกวี่ทุกวันเลย
อร่อย
กินด้วยกันนะคะพี่ๆ กินตำขนมจีน อะไรก็กินไปขอแค่อิ่มพอ อิ่มแล้วก็นอนตื่นมาหาใหม่นะจ๊ะ เป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆได้ไม่เบื่อนะคะพี่ๆ กินได้เราไม่มีเวลาไปไหนมาไหนนะคะพี่ๆค่ะ ก็คือได้กินแต่บ้านๆเดิมๆซ้ำๆนี่แหละ เป็นคนไม่หวือหวานะคะ เรียบง่ายสไตล์เรานี่แหละ
ค่ะ ตำขนมจีนใส่หมูยอนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยจ้า มากินด้วยกันนะคะ
บ่อยหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าชอบด้วยนะคะ ที่ได้กินได้ทุกวัน กินได้แบบไม่ต้องเบื่อค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบก็คงกินไม่ไหวนะคะ พี่ๆค่ะ
อร่อย
กินด้วยกันนะคะพี่ๆ กินตำขนมจีน ขออภัยเด้อ ก็ทนๆฟังไปหน่อยนะคะพี่ๆ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมเสียงไม่เพราะเสียงนี้ค่ะ ก็คือไม่รู้จะกินอะไร ไปซื้อของใช้ ซื้อของกินนะคะ พอเห็นกุ้งเห็นปลาหมึกเลยก็เลยซื้อมาตำด้วยเลยจ้า ก็คือนานๆตั้งใจทำคลิปไปสักพักก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาไลฟ์ใหม่นะคะพี่ๆ ก็จะได้เห็นคลิปกินบ่อยๆนะคะพี่ๆค่ะ ตอนแรกว่าจะกินไปกินจ้า ช่วงนี้ก็จะเจอคลิปกินบ่อยนะคะพี่ๆค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ว่างนะคะ ก็หันหน้ามาทำคลิป ตั้งใจทำคลิปให้เยอะขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มีคลิปลง อะไรก็กินไปขอแค่อิ่มพอ อิ่มแล้วก็นอนตื่นมาหาใหม่นะจ๊ะ เป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆได้ไม่เบื่อนะคะพี่ๆ กินได้ อะไรก็กินไปขอแค่อิ่มพอ อิ่มแล้วก็นอนตื่นมาหาใหม่นะจ๊ะ เป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆได้ไม่เบื่อนะคะพี่ๆ กินได้ตั้งใจทำคลิปไปสักพักก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาไลฟ์ใหม่นะคะพี่ๆ ก็จะได้เห็นคลิปกินบ่อยๆนะคะพี่ๆคะ ตอนแรกว่าจะกินไปอะไรก็กินไปขอแค่อิ่มพอ อิ่มแล้วก็นอนตื่นมาหาใหม่นะจ๊ะ เป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆได้ไม่เบื่อนะคะพี่ๆ กินได้เราไม่มีเวลาไปไหนมาไหนนะคะพี่ๆคะ ก็คือได้กินแต่บ้านๆเดิมๆซ้ำๆนี่แหละ เป็นคนไม่หวือหวานะคะ เรียบง่ายสไตล์เรานี่แหละ ไปซื้อของใช้ ซื้อของกินนะคะ พอเห็นกุ้งเห็นปลาหมึกแล้วก็เลยซื้อมาตำด้วยเลยจ้า ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็คือขนมจีนเป็นหลักเลยค่ะ หรือไม่